สวัสดีครับ แฟนแฟนวอลเลย์บอลแฟนแฟนบ่าวสองลูกที่น่ารักทุกท่าน อาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้กีฬาที่น่าติดตามดูมีรายการการแข่งขัน นัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงครับ วีคัพ ของญี่ปุ่น มาถึงรอบนัดชิงชนะเลิศแล้ว เป็นทีมใดครับ นัดชิงชนะเลิศวีคัพ ทีมหญิงวันนี้ สิบสามนาฬิกาฮิตาชิเอสติโมริวาลี พบ เดนโซเอริบิ มาครับมา ทีมของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง เข้าชิงครับ แต่น้องแนนกลับเมืองไทยแล้ว แต่เราก็ติดตามเชียร์ติดตามให้กำลังใจทีมที่แนนทัดดาวเล่นเข้าชิง เป็นกำลังใจให้ทีมฮิตาชิเอสติโมริวาเล่ พบเดนโซเอริบี สิบสามนาฬิกา อย่าลืมครับ ติดตามชมติดตามเชียร์ดูกีฬาด้วยกัน เชียร์กีฬาด้วยกัน กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ มีลิงก์ดูวอลเลย์บอล นัดชิงชนะเลิศ วีคัพ ปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้และดูวอลเลย์บอลด้วยกันครับ บ่ายโมงวันนี้ แล้วพบกันครับสวัสดี